สวัสดีครับ วันนี้ผมนำพระแถวบ้านที่คนไม่ค่อยรู้จัก มาให้ดูกันนะครับ อันนี้ องค์นี้เรียกว่า พระนางปีกกว้าง วัดสำปะซิว หลวงพ่อเต๋ยเป็นคนจัดสร้างนะครับ รุ่นนี้สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบ หลวงพ่อเต๋ยท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อถิน วัดป่าเลไลนะครับ องค์นี้เป็นพระที่น่าเก็บนะครับ คนไม่ค่อยรู้จักกัน หลวงพ่อถินเป็นพระปฏิบัติดี ชาวบ้านนับถือกันนะครับ แถวนี้ ค่านิยมเล่นหาก็อยู่หลักร้อยครับ ของเก๊ยังไม่มีเลียนแบบ มีแต่ของ มีแต่รุ่นใหม่ที่สร้างออกมานะครับ รุ่นที่ทันหลวงพ่อเต๋ยให้สังเกตก็จะมีความเก่า ส่วนรุ่นใหม่นะครับ ก็จะเป็นพระใหม่ๆเลย ยังแยกแยะกันได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับ รุ่นใหม่กับรุ่นเก่า พระน่าสะสมครับ อ่า ชาวบ้าน แถววัดว่ากันว่าพระรุ่นนี้ พิธีปลุกเสกดีมวลสารดีนะครับ ถ้าใครเจอก็แนะนำให้เก็บไปนะครับ พระดี วันนี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ